อ่าข้อต่อไปนะครับจะเป็นการทำ Router เชื่อมต่อสำหรับการ insert นะครับ หรือว่าการ post นั่นเองนะครับ อ่ะผมขออนุญาตเปิดไฟล์โน้ตนะครับชื่อ นะครับไฟล์โน้ตสอง พอเรา select ได้แล้วเนี่ยทีนี้นะครับมันก็จะมี การ insert นะครับหรือว่าการ put นั่นเองนะครับ ทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับการ put นะครับผมไปที่การ post นะครับผมไปที่ employee component นะครับ ผม enter ลงมา ผมเพิ่มฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่ง ชื่อว่า insert นะครับ ตัวนี้ผมขอเปลี่ยนนิดนึงเป็นตัวเล็กแล้วกันนะครับ จะได้เป็น pattern เดียวกัน ตัวเล็กตัวใหญ่มีผลนะครับสำหรับคนที่ใช้ Delphi มาอาจจะไม่ถนัดนิดนึง insert insert ผมจะรับพารามิเตอร์เป็น value นะครับ ชึบ return new promise รับค่า resolve และ reject อ่า อันต่อตัว insert นะครับ พอ insert มาจะให้มันทำอะไรนะครับ insert มาผมให้มัน resolve กลับไปนะครับ resolve อะไรกลับไป resolve value นี่แหละ ตัวที่มัน insert มานั่นแหละ นะครับ insert อะไรมาก็ return กลับไปเป็นตัวนั้นนะครับ อ่าโอเค ผมลอง save พอ save นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะทดลองใช้ฟังก์ชัน insert เนี่ยเราลองมาโพสต์ดูนะครับ ผมขออนุญาต copy อ่า JSON ตัวนี้นิดนึงเพื่อจะเอาไปใช้ต่อนะครับ ผมเปลี่ยน method type เป็น post นะครับ อ่า มาที่ body อ่าตัวนี้ของเดิมผมมีอยู่นะครับอ่าไม่เป็นไรเอาแทนมันมาเลย post สิ่งที่เราจะ post นะครับ ผมจะ post แค่สองสาม field อ่าสาม field นะครับ post fl name นะครับ des แล้วก็ pic นะครับ ตัว ไอ ดี เนี่ยมัน auto increment อยู่แล้วนะครับ ผมจะไม่ทำอะไรมัน ตัว date time นะครับ มันก็เป็น time stamp อยู่แล้ว ผมก็จะไม่ทำอะไรมันเหมือนกันนะครับ ผมลอง send ไหมครับ มาจะแจ้งเตือนออกมาก่อนว่า มันไม่มี method post หรือไม่มี router post นะ ใน link ยู อาร์ แอล นี้ service นี้นะครับ เราต้องทำอะไรมันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะทำการโพสต์เนี่ย มันต้องทำการ npm framework ตัวหนึ่งก่อนนะครับ framework ตัวนี้นะครับ มันจะชื่อว่า body parser นะครับ อ่ะ ผม Ctrl C ออกจาก terminal ก่อน จากนั้นผมทำการ npm install นะครับ body parser save นี้นะครับ body parser save ซึ่งเจ้าตัว body parser save เนี่ย เราสามารถเปิดเว็บมันขึ้นมาได้นะครับ ผมแนบลิงก์ ยู อาร์ แอล ไปให้ละ มันก็จะอธิบายนะครับ มีวิธี installation ใช้งานยังไง การรีคง require นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะใช้นะครับ เรา install เสร็จแล้วเราก็ต้องเช็คนิดนึงว่ามันเข้าหรือเปล่าถูกไหมครับ ไปที่ index dot js เหมือนเดิมนะครับ อ๋อ package dot json นะครับ ไม่ใช่ index dot js อ่ะ มันก็จะมี dependency เพิ่มขึ้นมานะครับ ว่าเป็น body parser ครับ พอมีเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย เราทำยังไงนะครับ เราก็จะไปที่ไฟล์ index dot js นะครับ เราประกาศตัวแปรขึ้นมา const นะครับ body parser require body parser นะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะทำการเรียกใช้มันนะครับ ถ้าเราประกาศตัวแปรเสร็จแล้ว use body parser U R L code นะครับ encode อะไร encode เอ็กซ์ เท็น นะครับ อ่าอันแรกนะครับ encode เท็น ส่วนที่สองนะครับ use body parser json นะครับ อ่าสองตัวนะครับ จริงๆในตัวเว็บของมันที่เราเปิดเมื่อกี้นะครับ มันก็จะมีคำอธิบายว่าทำไปทำไม ตัวที่หนึ่งที่เรา use ไปนะครับ มันก็จะ pass ตัว W form นะครับ web form encode ตัวที่สองเราก็จะใช้แอป JSON ถูกไหมครับอ่าทำการ use สองตัวนี้นะครับ ทีนี้ เราก็ทำการโพสต์นะครับ แต่ก่อนทำการโพสต์นะครับ Router ตัวนี้นะครับ ตอนนี้มันยังไม่มี Router เกี่ยวกับโพสต์นะครับ เพราะว่ามันมี get ทั้งคู่เลย เรามาเพิ่มให้มันนิดนึงนะครับ อ่า Router post นะครับ ผ่านไหนดี เอาผ่านเดียวกันนี่แหละนะครับ ผ่าน employee นี่แหละ copy มาก็ได้นะครับ R E Q U E S นะครับ request and response res send async A P I insert insert parameter อะไร parameter body นะครับตัวนี้ผมใส่ semicolon ปิดให้มันนิดนึงนะครับ ชึบอ่าที่แตกต่างนะครับ ก็จะมีการเรียกใช้ฟังก์ชันที่ไม่เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนจาก select เป็น insert นะครับ value ที่ส่งเข้าไปก็คือ request ที่เป็น body request ที่เป็น body ก็คือตัวนี้นะครับอ่าส่วนนี้นะครับ ส่วน body อ่าส่วนนี้นะครับอ่าผมคอมเมนต์ไว้นิดนึงว่า insert นะครับ ผมกด save จากนั้นผม run node อีกทีหนึ่ง npm start นะครับอ่า start ละผมลอง post ใน postman นะครับ send เช็คนะครับ มัน return status สองร้อย แล้วก็ return value นะครับที่เป็น request param นะครับมาลองเปลี่ยนนิดนึงนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับมันก็เลยอ่ะแสดงว่า router post ของเราใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวหัวข้อต่อไปนะครับ มาดู router put กันบ้างนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ